สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำนะครับ ตอนแลงแล้ว 3 โมง 4 โมงนะครับ ปล่อยมันออกมาเดินเล่นก่อน รับวิตามิน รับวิตามินดีครับ มันผ่อหาหยังกั๋น ปล่อยมาเล็มตอเพียงพ่องครับ มาเก็บกิ๋นหญ้าขี้เก่ามันตวย เตื้อมันกิ๋นบ่หมดครับ ตั๋วเต้ากั๋นเนาะ จะบวกกั๋นนะ ควายนี่กิ๋นบ่ค่อยเลือกครับ คนเฒ่าไอ้เกี่ยวหญ้าแขมมาหื้อตึงวัน มันก็กิ๋นหมดเลยนะ บ่เหลือเลยครับ หญ้าขี้ซากงัวก็กิ๋นหมดเลย เอามาโจ้งหื้อคุณ กิ๋นดีขนาด ตรงต๊องก็จะแง่นกิ๋นตอเพียงครับ เล็มตอเพียง บางเตื้อมันมีหน่อแตกขึ้นมาอยู่ อันนี้ควายมันกิ๋นตวยตลอดครับ มันก็เลยดูเหมือนบ่มีหยัง เล็มตึงวันครับ ปล่อยมาแมลงนี่จะเล็มดีกว่าตอนมื้อเจ๊าครับ เพราะว่าแมลงนี่อากาศมันเย็น ลมพัดเย็นสบายครับ แดดก็บ่ฮ้อนเต้าใด น่ะ มุดลงน้ำพุ้นละกะ ถุงเงินน่ะ บ่กั๋วเจื้อกละ จะนอนน้ำเท่านั้นน่ะ น่ะ ปาหมู่มันลงละกะ คนเฒ่าเจื้อกไปเกิ้งครับ บ่มีประโยชน์ละ ปล่อยมาแมลงก็กิ๋นน้ำตวย กิ๋นน้ำแล้วก็ทำธุระส่วนตั๋วครับ ขับถ่าย ในคอกจะได้บ่ลม นี่มันเป๋นน้ำซึมมาจากน้ำข้างดอยครับ มันบ่แห้ง ต้องรอหื้อมันแล้งแต๊ๆ ครับ เดือนเมษาปู้นละ มันถึงจะแห้งนี่ มันก็หาตี้เล็มของมันได้นะ หาตี้เล็มหาตี้แง่นไป เอามาเดินยืดเส้นยืดสายครับ มันจะฮู้เวลาของมัน ควาย อย่างเมื่อเจ๊า คนเฒ่ามันจะป่อยออกมากิ๋นหญ้าตี้เกี่ยวไว้ ประมาณเตี้ยง มันก็จะปากั๋นปิ๊กคอกครับ ทุกวันเลย 11 โมงป๋ายเตี้ยงประมาณเนี้ย แถมจะบ่ต้องได้ไปตวยหาครับ ควายนี่ จะปิ๊กคอกคนเดียว แต่เมื่อแลงนี่จะอยู่เมินหน่อย ถ้าปล่อยมันเต็มตี้ก็ค่ำมืดปู้นนะครับ ถึงจะเข้าคอก มันก็เล่นไป หญ้าก็บ่ค่อยมีเล็มแล้วครับ จะเหลือก็ต่อเพียงหน่อข้าวอย่างนี้ หน่อข้าวก็บ่ค่อยได้น้ำครับ เหลือง แห้งแล้ง เดี๋ยวก็จะเอาเฟียงแห้งใส่ในคอกสักหน้อยนึ่งครับ มันมีจุกอย่างนั้นของมันนี่เด้อ ไอ้ <laughs> กิ๋นอย่างพวก กิ๋นหญ้าแห้ง เรียกมันจุกอีหยัง กิ๋นหญ้าแห้งขี้ซากมันหมู่เจ้า นั่น แห้งแล้วก็กิ๋นอยู่นะ มันได้ยินเสียงคนครับ เก็บหญ้าแห้ง เออ มีเลือกนะครับ เลือกเริ่มเข้ามาแล้ว โดนแล้วนะ เลือดไหลนี่ แค่ขบกำเดียวครับ ลืมผ่อ เจ้าฆ่าตี้งัวไปหลายตั๋วเหมือนกั๋น เอาละ เหี่ยวละ เหี่ยวละ เอาละ <laughs> ไป สนใจ๋ก่อ <laughs> ไป มานะ ช่วงก่อนยุบได้อยู่ ต๋อนนี้น่าจะยุบบ่ได้ละ สูงขึ้นไวอยู่ครับ ควายน้อยตั๋วนี้เนาะ ดู ควายปู้นั่นเป๋นปี๋แล้วนะ ควายแม่นี่มาบ่ลูนครับ ตั๋วใหญ่เหลือเกินละ มันได้อ้วนครับ ลูกแม่เมานี่ ก็กิ๋นหญ้าดี ให้เว้ยขนาด กิ๋นบ่ค่อยเลือกครับ นิสัยเหมือนแม่มันเลย นี่ถือว่าอัดเฟียงหื้อนักอยู่ คลิปปุ่มสวดอยู่ เดี๋ยวก่อนเข้าคอกก็จะไล่ลงน้ำกำนึ่ง ขี้ฝุ่น แม่มองกับปุ่มสวดอยู่ครับ พอได้เล็มอยู่ <laughs> ได้เล็มได้แง่นอยู่ หญ้ามันก็บ่ค่อยดีนะครับ หญ้าสั้นหญ้านี่ไปหมดละ เล็มกั๋นตึงวัน รออย่างเดียวครับ รอฝนครับ ถ้าฝนมานี่สุดยอดเลย เพราะว่าหญ้าในโต้งนี่มันเป๋นหญ้าตี้พร้อมเจริญเติบโตแล้วครับนี่ ได้ฝนสักห่าสองห่านี่ฮู้เรื่องเลย กิ๋นบ่ตันแล้วครับ จะออกเครือ แล้วก็ปี๋นี้จะบ่เยียะนาครับ เน้นจ่างัวจ่าควายอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันเสี่ยงกับน้ำท่วมครับ ไอ้ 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 ปี๋แล้วปลูกนาเจ้า แล้วเจ้า ต้นข้าวมันยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าผลผลิตมันก็ได้บ่เต็มตี้ครับ แทบจะหายไปเป๋นเกิ่งครับ ไหนจะเศษขยะแหม ตอไม้ ทรายเข้ามาในต้งครับ ถ้าจะเยียะนาแหมนี่ต้องปรับเกรดออกไปหมดครับ มันสูงจากระดับนาเก่าหมดแล้ว มันจะบ่คุ้มค่าครับ นะ ทรายทั้งนั้นครับ ปลูกข้าวนี่หมดสิทธิ์เลย บ่มีความงามครับนี่ ถ้าถามว่าหญ้ามันออกได้ก็ออกได้ครับ นี่ หญ้า นี่ความพิเศษของมัน หน่อข้าวก็ยังมีอยู่ครับ นี่ หญ้ามันออกได้ครับ หญ้านาหว่านก็หมดสิทธิ์ครับนี่ นี่ครับ อ๋อ มันได้ฝนตัวน่ะ มันจะใหญ่เร็วขนาด ช่วงนี้อดทนไปก่อนครับ มันก็จะเป๋นประมาณนี้ครับ ทุกปี๋ครับ ช่วงมกรา กุมภา มีนา น่าจะเริ่มมีฝนเข้ามา อยากกิ๋นน้ำ กิ๋นไปแห้งนัก แมลงนี่มันจะใจ๋เย็นอยู่ มีเหลือกก่อ บ่มี กิ๋นน้ำขี้เป็ด น้ำดันออกมาจากดอยครับ คนเฒ่าขุดบ่อไว้ นี่น่าจะเป็ดลงไปแล้ว ขุ่นหมดแล้ว ควายมันบ่เดือดร้อนครับ อ๋อ มันจะไปไหนกั๋น แงนกิ๋นตอเพียงนะครับ กบ กบ กบนะ มา มา ตอเพียงยังเหลือนักอยู่ งัวก็บ่กิ๋นตะใดละ แต่ควายนี่กิ๋นอยู่ หญ้าน้อยครับ วันนี้ยังเล็มบ่ได้เตื้อ ต้องรอ ปี๋นี้หญ้าเกิดเร็ว อันนี้ก่ำลังเคี่ยว เคี่ยวเต้าใด เคี่ยวสามกู่ ยังเหลือกู่นึ่งน่าจะก๋างปี๋ครับ น่าจะพัดละ ปี๋นี้ก็น่าจะใหญ่ขึ้นมาสักหน้อยนึ่ง ถ้าได้กิ๋นหญ้าเต็มตี้ครับ ก็เลยว่าจะป่อยหื้อหญ้าขึ้นหมดเลย เพราะว่าปี๋แล้วก็งามอยู่ หญ้ามันจะขึ้นเต็มหมดเลยครับ เสียดายขนาดเลย <coughs> ปี๋นี้ก็จะจัดหนักหื้อเลย มีตี้เล็มครับ ช่วงหน้าฝน หน้ากลางพรรษา จะเกิดน้ำหื้อมันไปตางปู๊นหมดเลย แล้วก็บ่ได้เอาน้ำห้วยเข้าเลยครับ ก็จะมีแค่จัดก๋านแค่น้ำห้วยเส้นนั้น ตี้มันไหลผ่านมา แล้วก็น้ำฝน แต่ควายนี่มันบ่เดือดร้อนครับ ฝนตกมันก็เล็มหญ้าได้อยู่ ก็หาตางระบายน้ำตี้มันอยู่ในแปลงออกไปหื้อหมดครับ หื้อมันระบายแบบเร็วๆ ไก่ออกต้งออกนาครับ แมลง วันนั้นนานๆ ได้ออกครับ คนเฒ่าบ่ค่อยปล่อยออก แถวนี้นี่มีแต่แก่นหญ้าน่ะนี่เนาะ แก่นหญ้าตังนั้นเลย นี่ รอฝนครับ ฝนมาห่าสองห่านี่ฮู้เรื่องเลย หญ้าตังนั้นครับ สะสมไว้นี่ สุดคันนาเลย เดี๋ยวก็จะปล่อยมันไว้นี่นะครับ ไปเอาเฟียงใส่ในคอกหื้อมันก่อน คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากกั๋นเพียงเต้าอี้ก่อนครับ ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ